สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครโทษฐานที่รักเธอโดยค่ายเลิฟ drama ของผู้จัดพี่ไก่วรายุทธเปิดกล้องวันแรกทำเอาพระเอกนายณภัทรวาวุ่นเลยค่ะเพราะโดนล้อมด้วยสี่สาวสวยสี่สไตล์ฟากสาวๆที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนก็จูนติดง่าย มีอะไรเป็นตัวเชื่อมตามไปส่องกันค่ะ เปิดกล้องซีนแรกพระเอกนายณภัทรก็ฮอตจัด ได้ประกบสี่สาวทันที แท็กทีมกันมาทั้งนางเอกมิ้นท์รัญชน์รวี น้ำหวานภูริตา โยชิรินลดา และเคทมาริริน บรรยากาศการทำงานต่างคนต่างตื่นเต้น เพราะเพิ่งได้เข้าบทบาท character ตัวเองครั้งแรก แถมฉากก็ไม่ง่าย เป็น moment เลิ่กลั่กคู่พระนางเข้าใจผิดกันและไม่ชอบหน้ากัน แต่หนุ่มนายรับมือสี่สาวสบายมาก นี่แค่เลเวลหนึ่ง ต่อไปจะสนุกป่วนขึ้นแน่นอน ขอกำลังใจส่งมาที่กองโทษฐานที่รักเธอเยอะๆเลยค่ะ
ครับก็วันนี้เปิดกล้องวันแรกนะครับของละครเรื่องโทษฐานที่รักเธอนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคน
ตื่นเต้นมาก
เป็นวันแรกกันเนาะเอาจริงๆทุกคนก็คือแบบตื่นเต้นแล้วก็มีความแบบเฮ้ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะต้องมีการจูนกันเกิดขึ้นสำหรับคนรอบตัวของเราเนี่ยมีความผูกพันหมดเลยครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลย ทุกคนน่ารัก
หนูก็รับบทเป็นยี่หวานะคะ เป็นผู้จัดการสาวเนาะเป็นละครเรื่องแรกเลยค่ะ ก็เกรงอ่านบทอ่านแล้วอ่านอีก
เคสค่ะ รับบทพระพาย
เป็นน้องสาวของพี่วายุ
เป็นการถ่ายทำที่สนุกสนานแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับคิวแรกเนาะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ ติดตามละครโทษฐานที่รักเธอนะคะ มีครบทุกรสแล้วก็รับรองว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะ